กราบเรียนท่านอาจารย์ดร.จักรพงษ์ นิลพงษ์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนหมู่เรียนที่ 3ทุกคน ดิฉัน นางสาวจินตหรา สว่างโศรก รหัสนักศึกษา 643861304 หมู่ที่ 3 จบการศึกษาปริญญาตรี คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สาขาเคมี มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย สถานที่ทำงานปัจจุบัน กศน.อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิ คติประจำใจ รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย มีน้ำใจ สถานที่ฝึกประสบการณ์วิชาชีพ 1 โรงเรียนบ้านเสลี่ยงทอง ตำบลนายังกัก อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิ 36230 เปิดสอนระดับอนุบาล 2 ถึงระดับประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวนครูทั้งหมด 6 คน วิชาที่ข้าพเจ้าได้ฝึกสอนคือ วิชาวิทยาศาสตร์ สอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ภาพบรรยากาศในการจัดการเรียนการสอนนะคะ ขอขอบคุณค่ะ